เจริญสุขท่านผู้ฟังทุกๆท่านที่ติดตามช่อง ธรรมะประจำใจ โดยคัมภีร์ชีวิต บรรยาย ก็ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนื่องจากเกิดอุปสรรค ด้านเทคนิค ก็คือ ช่องเสียบสัญญาณไมค์ก็คือช่องในโทรศัพท์นั้น เกิดช็อต ก็เลยทำให้การบันทึกนั้นต้องหยุด ก็ต้องขออภัยท่านที่ กำลังติดตามอยู่ก็เราก็มาต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว สำหรับเรื่องเล่า ประสบการณ์โดยเฉพาะเรื่องของ พลังจิตที่ได้จากพระอภิธรรม ซึ่งคัมภีร์ชีวิตก็ได้ เล่าเรื่องราวของพระอภิธรรมในเรื่องของ ปริยัติและที่มาแต่พอ อพอเข้าใจเป็นเนื้อหาพอลำดับลำดาได้ แต่หัวใจก็คือว่า เรื่องราวที่คัมภีร์ชีวิตจะเล่ามันเป็นเรื่องราวที่ เกี่ยวข้องกับผี สี่ประเภท ซึ่งผีสี่ประเภทนี้ เป็นผีที่ถือว่า ทุกๆคนน่าจะรู้หรือน่าจะเคยได้ยิน ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆ เช่นผีปอบ ผีปอบ ผีโพง ผีพราย หรือแม้กระทั่งผีกระสือ เอ ไอ้ผีสี่ชนิดนี้นี่มัน มันเป็นยังไง มันมีที่มาที่ไปยังไง มันมีจริงไหม มันเป็นยังไง ถ้าบอกว่ามีจริง อยากรู้ว่าเป็นยังไงเออมันเป็นยังไง แล้วก็อยากรู้อีกแหละว่ามันเกิดมาจากอะไร ก่อนที่คัมภีร์ชีวิตจะไปเล่าเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับผีปอบผีโพงผีพรายและผีกระสือ ทั้งสี่ผีที่พวกท่านเห็นอยู่หน้าปกนี้ เราก็จะมาทำความรู้จักผี ทั้งสี่ประเภทนี้ แต่พอเป็น ความรู้พื้นฐานก่อน ผีปอบ ก็คือผีที่เกิดจาก เดรัจฉานวิชาก็คือวิชาที่มันเป็นเดรัจฉาน แล้วมัน มันมันแก่ มันแก่คือมันมีพลังมากขึ้น เจ้าของวิชาน่ะไม่สามารถจะควบคุมได้ วิชาเดรัจฉานนั้นก็เลยกลายเป็นปอบ แต่นี้กลายเป็นปอบเสร็จวิชาตัวนั้นก็กลายเป็นปอบเป็นปอบนี่เราเรียกว่าภูตชนิดหนึ่ง นะเป็นภูตชนิดหนึ่งปอบนี่นะ เมื่อมันกินเจ้าของวิชาไม่ได้ไม่ได้ มันก็จะต้องไปกินคนอื่นเพราะมันเป็นภูต ภูตมันต้องกิน นะ ดังนั้น เมื่อเจ้าของเนี่ยเจ้าของผู้เรียนวิชาเนี่ยไม่สามารถที่เอ่อไม่สามารถจะคุมมันได้มันแก่เกินกว่า แต่ว่าก็เลยป้องกันตัวเองเอาไว้ไม่ให้ภูตหรือปอบตัวเนี้ย เดรัจฉานวิชาที่กลายเป็นภูตปอบเนี่ยนะกลับมากินตัวเองก็กันแต่พอตัวเองไว้ ไอ้ภูตปอบตัวนี้มันก็เลยวิ่งไปสิงกินอยู่กับมนุษย์กับคนโดยเฉพาะกับมนุษย์เพราะว่าพวกนี้มันจะกินพวกน้ำทั้งหลาย อะไรที่เป็นน้ำ ที่เป็นน้ำถ้าพวกท่านทั้งหลายจะลองจะไล่แยกดูนะ คำว่าดินก็คือเกศาผมขนเล็บฟันหนังนะ ถามว่าเนื้อทั้งหมดเป็นน้ำใช่เนื้อทั้งหลายที่อยู่ในร่างกายที่หนังหุ้มอยู่เนี่ย เราเรียกว่าน้ำทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามแต่ปอดตับไตหัวใจม้าม น้ำดีน้ำเสียน้ำอะไรต่างๆที่เป็นน้ำทั้งหมดฉะนั้นผีปอบมันจะเข้าไปสิงอยู่ในร่างกายมนุษย์มันก็จะไปดูดกินไปกินสิ่งเหล่านั้น นะค่อยๆกินไปเรื่อยๆเหมือนเรามีปลิงเข้าไปอยู่ในท้องอ่ะ มันเข้าไปดูดกินหมดแต่นี้ผีปอบมันยิ่งกว่าปลิงอีกคือมันกินอวัยวะด้วย นี่คือ เดรัจฉานวิชาที่มันแก่แล้วกลาย มาเป็นภูตเราเรียกว่าปอบนะเป็นภูตชนิดหนึ่งเรียกว่าปอบ ส่วนผีโพง ผีโพง ผีโพงเนี่ยก็คือ พวกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากจากคาถาอาคม ผีโพงเนี่ยนะแต่เป็น วิญญาณที่ไม่ใช่วิญญาณจากโลกมนุษย์แต่เป็นวิญญาณพวก เทวดาโดยเฉพาะวิญญาณของพวกบังบด นะมันจะมีเมืองบังบด บังบดเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่ใช่อมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์เป็นเมืองอมนุษย์ ฉะนั้นเมืองบังบดก็จะเป็นที่อยู่ของพวกเทวดาในระดับ ชั้นระดับพื้นๆระดับชาวบ้านก็เช่นลุกขเทวาหรืออะไรพวกนี้นะ แม้กระทั่ง หนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นนาคราชพญานาคหรือนาคราชบางส่วนนาคบางส่วน เขาจะอยู่กันในหมู่บ้านบางบทนะเป็นที่ชุมนุมของอมนุษย์ บางบทไม่ใช่เมืองมนุษย์เป็นเมืองอมนุษย์แต่มีวิถีมีลักษณะท่าทางทุกอย่างเป็นมนุษย์นะ ไอ้พวกนี้ ก็ หลักๆเลยมันก็จะมีดีมีไม่ดี ฉันถามว่าพวกอมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยเวลามันตายเนี่ยนะเวลาตายหรือว่ามีการเปลี่ยนสภาพเขาจะเปลี่ยนสภาพมาเป็นโพง ก็เป็นวิญญาณของอมนุษย์อ่าปอบในวิญญาณของเดรัจฉานวิชาส่วนโพงเนี่ยเป็นวิญญาณของอมนุษย์ก็คืออมนุษย์ที่ว่านั้นไม่ว่าจะเป็นเทวดาที่ตายอ่าไม่ได้กลับไปสวรรค์นะกายจะจะด้วยเหตุผลอะไรก็ช่าง ก็กลายเป็นโพง ซึ่ง มันก็ยากอธิบายแต่นี่คือความหมายของคำว่าโพงแล้วแล้วโพงมันอยู่ในในลักษณะไหน โพงนี้จะไม่เห็นอยู่ตาม ตามบ้านเรือนแต่จะอยู่ในป่าแล้วจะอยู่ตาม พืชหัว พืชหัวก็คือพืชที่เป็นยาโพงนี้จะอยู่กับพืชหัวที่เป็นยา พืชชนิดนี้มันเป็นพืชที่ รักษาโรคนะมีพุทธคุณมีอามีอานุภาพไม่เรียกว่าพุทธคุณมีอานุภาพสูงนะฉะนั้นหมอยาเนี่ยจะรู้จักดีพวกหมอยาสมุนไพรในพรานในพรานจะรู้จักผีโพงเป็นอย่างดี อาพรานป่าเพราะว่าผีพวกนี้จะอยู่ในป่าลึกในป่ารกชัฏป่าดงดิบ เพราะว่าพวกนี้จะไม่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 ชอบเมืองมากๆผีโพงเนี่ย เพราะว่าเขาเขาเมืองเขานั่นแหละป่าเขาเมืองเขานั่นแหละ ฉะนั้นเขาเมื่อเขาตายแล้วก็จะไปอยู่ในในดินแล้วก็ไปอยู่ในพืชหัว โดยเฉพาะตัวว่าน ท่านทั้งหลายน่าจะเคยได้ยินว่านโพง ฉะนั้นผีโพงเป็นยังไงพวกนี้มันจะเป็นก้อนไฟ ก้อนไฟลอยขึ้นมา ลอยเหมือนเราปล่อยโคมอ่ะก้อนไฟลอยขึ้นมาเหมือนเรามีคันเหมือนเรามีงานแล้วปล่อยโคมลักษณะของดวงไฟเหมือนโคมอ่ะเป็นแดงๆวาบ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  ซึ่งถ้ามีใครก็ตามบังเอิญไปเจอโพงที่กำลังขึ้นลอยขึ้นมาแล้วบังเอิญไปเห็นต่อหน้าเนี่ยอันนี้ให้รู้ว่าตายทันที ผีโพงเนี่ยตายทันทีใครก็ตามที่เผชิญหน้ากับโพงเนี่ยมองเห็นน่ะถ้าได้สบตาหรือถ้าเราไปเห็นต่อหน้าซึ่งซึ่งหน้าให้รู้ว่า ตายตรงนั้นยืนตายตรงนั้นเหมือนโดนไฟฟ้าช็อตน่ะแห้งเลยเลือดแห้งเลยนะจะเรียกว่าดูถูกดูดกินก็ไม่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 ทราบได้แต่โพงเป็นอย่างนั้นฉะนั้นไปถามพรานป่าหรือผู้ที่เคยเข้าป่าพระธุดงค์ที่เคยไป ธุดงค์ในป่าลึกๆเนี่ยนะจะรู้เรื่องโพงเป็นอย่างดีแล้วก็ก็ ทุกท่านก็จะต้องรู้ว่าการป้องกันโพงเนี่ยต้องทำอย่างไร ถามว่าโพงตัวนี้เนี่ย มันแปรสภาพกายร่างได้ไหม โพงตัวนี้ ได้ มันกลายได้ไปเป็นแม้กระทั่งสมิง นะ สมิงโพงสมิงพลาย นะมันมีสองสมิงนะท่านทั้งหลาย สมิงโพรงกับสมิงพลาย ต่างกันยังไงสมิงโพรงกับสมิงพลาย สมิงโพรงเนี่ยเป็นสมิงที่เกิดขึ้นจาก จากฤทธิ์ของโพรงตัวนี้มันแปรสภาพแล้วมันไปสิงอยู่ในสัตว์ มันไปสิงในสัตว์ พวกนี้ก็จะเป็นโพรงซึ่งสมิงโพรงตัวนี้ มันจะจะดุ จะกินเลือด แล้วดุมากๆกินถ้ากินหมู่บ้านไหนก็กินทั้งบ้านอ่ะ มันจะกินต่อเนื่องแล้วถ้ากินไม่หมดมันไม่ยอม นี่คือสมิงโพง คือเป็นโพงนั่นแหละแต่ว่าไปสิงอยู่ใน ในเสือ นะถ้าสมมติว่ามันไปสิงในเสือตัวไหนแล้วเนี่ย แล้วมันพาเสือตัวนั้นไปกินคน มันก็จะยึดร่างกายเสือนั้นเป็นตัวมันเลย มันก็จะใช้ร่างกายนั้นเป็น เสือตัวนั้นก็เลยเรียกว่าสมิง ที่สำคัญคือถ้ามันไปกินร่างกายมนุษย์ได้เมื่อไหร่ มันสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ด้วยนี่น่ากลัวโพงน่ากลัวนะโพงน่ากลัวมากๆแต่ว่า มันอยู่ในป่าป่าทึบป่าใหญ่ป่ารกป่าดงดิบมันไม่ได้อยู่ทั่วไป นะ แล้วก็เรามาดูกันเรื่องผีพรายผีพรายนี้เป็น น้องๆโพรง น้องๆโพง คือผีพรายก็หมายถึงว่า เดิมทีมันเป็นโพรงนั่นแหละ ต่อมาก็มีพวกหมอยาสมุนไพรไปเอายาโพงพวกนั้นมาแล้วเอามาปรุงยาปรุงยารักษาโรคนู่นนี่นี่สารพัดอย่าลืมนะยาโบราณเนี่ยมันเป็นยาที่ใช้คาถา มันไม่ใช่เอาสมุนไพรมาสกัดเหมือนฝรั่งแล้วออกมาเป็นยาเม็ดให้พวกท่าน รับประทานนะไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่มันหมายถึงการเอา สมุนไพรมาแล้วก็มีการหุงปรุงยามีการสวดมีเคล็ดมีการวิธีในการสวดแต่มันเป็นยาสมุนไพรที่โอ้เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ครับ คือกินแล้วหายทันที ซึ่งต้องยอมรับว่าในโบราณนั้นใช้สมุนไพรและปรุงยาเนี่ยเยอะมากแล้วก็สามารถรักษา แม้กระทั่งแผลที่ถูกแทงถูกฟัน หรือแม้กระทั่งตัวโพงบางตัวเนี่ยมันกันปืน โพงอย่าลืมว่ากันปืนนะ ปืนไฟกินเขาไม่ลงหรอกถ้าใครมีถือโพงอยู่ถือว่านโพงอยู่ก็ให้รู้ว่า เอาเขาไม่ลงหรอกปืนไปยิงเขาก็ให้รู้ว่าปืนนั้นจะแตกใส่นั่นแหละเพราะมันเป็นพลังงานไฟฟ้าที่แรงมาก ยับยั้งได้ซึ่งก็ปัจจุบันใน ในปัจจุบันนี้ก็มีผู้ถืออยู่แต่เราไม่รู้ว่าใครถือไปบ้างแต่นี่คัมภีร์ชีวิต บรรยายเล่าให้ฟังส่วนผีพรายก็คือพวกยาสมุนไพรที่มันมีวิญญาณมีคาถาอาคมกำกับโดยเฉพาะตัวนั้นคือมีโพงมาคุมอยู่ ตอนนี้เขาว่า หมองูตายเพราะงูจริงไหม เอ่อจริง นะ ปลาหมอตายเพราะปากหมองูตายเพราะงูจริงคือคนเราเนี่ยเวลา เวลามีอะไรแล้วบางทีมันถือไม่ได้ มันถือสัจจะไม่ได้นะพอถือสัจจะไม่ได้มันก็กลายเป็นว่าแพ้หรือภาษาอีสานเรียกว่าคลำ นะผิดของนะผิดของตัวเองนะแล้วมันก็มีตัวคลำหลายตัวโดยเฉพาะพวกพายพวกโพงเนี่ยมันจะถือหลายอย่างการลอดราวผ้าเงี้ยก็ทำไม่ได้นะลอดราวผ้าเนี่ยราวที่เคยตากผ้าเชือกเนี่ยที่เอาผ้าไปตาก ไม่ได้เลยนะ แล้วก็อีกหลายอย่างข้อถือของเขาถ้าถือไม่ได้ปั๊บมันก็จะแปรสภาพพอแปรสภาพครับมันก็จะวนหาตัวเองซึ่งคนที่เรียนยาพวกนี้เรียนคาถาพวกนี้ รู้ว่าของเนี่ยมันไม่สามารถจะคุมอยู่ก็จะใช้วิธีกำจัดหรือเอาไปทิ้ง ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปทิ้ง ด้วยวิธีต่างๆแต่ให้รู้ว่าพรายเนี่ย มันมีลักษณะของมันคือมันเป็นยาฉะนั้นมันจะกระสายหรือกระสายนั่นแหละกระสายกระจายขยายเนี่ยไปด้วยแบบเดียวคือน้ำ ฉะนั้นมันจะไปตามธาตุน้ำฉะนั้นตัวพรายเวลาไปทิ้งที่ไหนก็ช่างมันจะซึมลงไปแล้วจะกลายเป็นน้ำแล้วก็ใช่เพราะว่าเดิมทีอาหารของมันก็คือน้ำนั่นแหละฉะนั้นก็จะไปลงไปเกาะอยู่ ใช่ พายนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในน้ำเดิมทีมันก็เป็นโพรงนั่นแหละแต่ว่าถ้ามันกลายสภาพเมื่อไหร่มันก็จะไปอยู่ในน้ำซึ่งเราจะเห็นว่าผีพายนั้นจะเช่นพายน้ำ ต้องบอกพวกท่านอีกเรื่องหนึ่งขยายความให้ฟังชัดๆพลายนี้ถูกนำมาปรุงยาโดยเฉพาะยาสั่งด้วยนะ ยาสั่งหรืออะไรยามหาเสน่ห์ยาป้ายเอาไปผสมกับน้ำเหลือง ก็คือน้ำมันหงเขาเรียกว่าน้ำมันหง น้ำมันหงก็คือพวกหมอธรรมเนี่ยเขาจะเอาเทียนไปลนเอาน้ำมันนะน้ำมันน้ำเหลืองอ่ะของศพ ตายโหงแล้วก็เอามาผสมกับพลายนะเขาเรียกว่าน้ำมันหง ก็เป็นน้ำมันพลายแล้วมันก็เป็นเหมือนวิญญาณวิญญาณของร่างกายนั้นก็จะไปสั่งให้ทำอะไรมันก็ทำสั่งให้ผู้หญิงคนนี้มานอนกับผู้ชายคนนั้นซึ่งพวกหมอธรรมจอมขมังเวทจะทำกันเยอะที่สุด นี่คือผีพรายนะ ต่อมาผีกระสือผีกระสือนี้ ถ้าเรา เอาตามนิทานมันก็คือผีถอดหัวมีไส้ นะผีถอดหัวมีไส้ เอ๊ะมันมีไหม หรือว่าใครเห็นหรือเปล่าว่าเอ๊ะมันมีมีแต่หัวแล้วก็ไส้ลอยมา ถ้าเห็นก็เห็นแต่อยู่ในหนังอะ แต่ถามว่าคนเฒ่าคนแก่โบราณเนี่ยพูดถึงผีมีหัวกับไส้เนี่ยเรียกว่าผีกระสือเนี่ย เหตุผลที่เขาพูดเรื่องนี้แล้วที่เขาพบบ่อยมันอยู่ที่ไหน ผีกระสือนี่ให้พวกท่านถอยหลังกลับไปดูเรื่องผีปอบ ถามว่ามีไหมมีโบราณมีแต่โอกาสที่พวกท่านจะเห็นกระสือแบบมีหัวกระไส้ห้อยมานี่ยาก ทำไมเป็นอย่างนั้นคือปอบมันแก่มากปอบเนี่ยปอบมันเป็นคนเรียนคาถาแล้วคุมคาถาไม่อยู่แล้วก็ตัวเองก็กันแต่เฉพาะตัวเองไม่ได้กันคนอื่นปอบมันก็เลยออกไปหากิน พอกินมีคนที่เขารู้เขาจับได้ปั๊บมันก็ถึงยอมรับมันแพ้มันถึงจะบอกว่าเป็นมันมาจากใคร เขาเรียกว่าปอบเอ่ยชื่อปอบแรกหน้าปอบบางตัวเนี่ยมันไปพูดชื่อคนอื่นนะไม่บอกเจ้าของนะฉลาดหัวดีนะผีปอบบางคนเป็นพระเรียนคาถาอาคมแล้วคุมไม่อยู่แล้วไปเข้าสิงกินลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานในบ้านนั่นแหละเสร็จแล้วพอ อพอเขาจับได้ขึ้นมาจับตัวปอบนั้นได้เขาไม่ปล่อยออกเขาจับได้นู่นมันขายหน้าต่อนะนู่นไปบอกว่าเป็นนายอำเภอคนนั้นเป็นนายคนนี้เป็นขายหน้าต่อปอบจันไรก็มีมีปอบจันไรด้วยนะปอบแลกหน้านะแต่ว่าถ้าผู้ที่เขามีวิชาจริงๆเนี่ยเขาจับได้ปั๊บมึงจะพูดออกปากใครเนี่ย ก็ไม่มีทางเพราะว่ามันหลอกเฉพาะคนคนไม่รู้ ฉะนั้นผู้ที่เป็นอาจารย์ทำเนี่ยเขาจับได้ปั๊บเขาเจาะเลยถ้าอย่างนั้นมึงเป็นใครก็ช่างถ้ามึงบอกว่าเป็นนายแดงเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงถ้ามึงเป็นนายแดงจริงไอ้แดงกันจะตาย มึงยังยืนยันว่าเป็นไอ้แดงอยู่หรือเปล่า ถ้าปอบเนี่ยมันกลัวเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเขาจับปอบได้เนี่ยไอ้เจ้าของปอบมันรู้ว่าถูกจับได้ มันก็พยายามพูดชื่อคนอื่นที่จะไม่ใช่ชื่อมัน แต่แล้วแต่คนที่เขารู้ทันเนี่ยเขาจะงั้นกูจำเป็นต้องฆ่ามึง เพราะถ้ากูไม่ฆ่ามึงกูฟังมึงเลยมึงก็หลอกกู ขอฆ่ามึงอ่ะใครตายในเวลานี้ก็แปลว่าเป็นเจ้าของปอบโอ้ยข้าพเจ้ายอมแล้วข้ายอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วจริงๆผมชื่อนะที่เหลือออกปากกลัวตาย อันนี้ผีปอบเอาแล้วมันเกี่ยวกับผีกระสือยังไงเกี่ยวคือปอบเนี่ยมันออกไปหากินไม่ได้ พอมันออกไปเป็นวิญญาณไม่ได้มันจะถอดถอด อาการของเจ้าของออกไปออกไปทั้งตัวแต่นี้ถ้าปอบมันไปเป็นแต่เป็นเป็นแต่วิญญาณไปเป็นแต่ผีไปเฉยๆ แต่ถ้ากระสือมันถอดร่างไปด้วยถอดออกข้างในถอดข้างในเราออกไปด้วย นะซึ่งลักษณะนี้มันเหมือนกับ มันพาไอ้คนที่เป็นเจ้าของคาถานะไปด้วยนะฉะนั้นปอบกับกระสือก็เป็นตระกูลเดียวกันโพงกับพรายก็เป็นตระกูลเดียวกันมันเป็นที่มาซึ่งกันและกัน ซึ่งผีปอบเป็นความเชื่อใช่ไหมแต่ก็ไม่มีใครกล้าเถียง นะโดยเฉพาะทางภาคอีสานนี่แหม ต้องบอกเลยว่าขึ้นชื่อว่าปอบปั๊บโอ้โหกลัวกันไม่เห็นละที่ออกเป็นข่าวกระสือก็เป็นตระกูลเดียวกับปอบ และแน่นอนที่สุดว่ากระสือนั้นเขาจะต่อทายาทใช่ ผีปอบกระสือพวกนี้มันจะต้องต่อทายาทมันเป็นมันสามารถต่อทายาทได้ซึ่งใครที่สนใจเรื่องนี้ก็ลองไปดูหนังก็ได้นะจริงๆคัมภีร์ชีวิตเล่าผีสี่ประเภทนี้ให้ฟังโดย นำมาเล่าอธิบายผีสี่ประเภทให้ฟังเพราะอะไร เพราะว่า เมื่อ สามสิบปีที่แล้ว สามสิบปียี่สิบ ยี่สิบกว่าปีไม่ใช่สามสิบปี นะ ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว คัมภีร์ชีวิต ตอนนั้นเป็นเป็นพระได้มีโอกาสไป ปักกลดอยู่ในป่าป่าป่าเขาเรียกว่าป่า เขาเรียกอะไรป่าชุมชนใช่ไหมถ้าเรียกสมัยนี้เอาเป็นว่าป่าพื้นที่ประมาณ หนึ่งพัน ไร่ ป่านั้นเรียกว่าดงตะกวด ดงตะกวดนั้นก็ เป็นพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับเมืองเมืองหนึ่งก็คือเมือง จำปาสี แล้วก็เป็นเขตพื้นที่ที่อยู่ในเขต ของทุ่งกุลาร้องไห้นะ แถวนั้นจะเป็นต้นยางต้นไม้ยางไม้ยางเยอะยางหรือไม้เต็งไม้ลังอะไรพวกนี้นะ สูงใหญ่อายุหลายร้อยปี ป่านั้นก็ให้รู้ว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยผีสี่ประเภทที่คัมภีร์ชีวิตเล่ามาทั้งหมดนี้ จะถามว่าแล้วคัมภีร์ชีวิต ได้รู้เรื่องเนี้ยรู้เรื่องผีปอบผีโพงผีพรายผีกระสือนี่ละเอียดจังรู้มาได้ยังไง ก็รู้เพราะว่านี่แหละเหตุการณ์มันเกิด ที่ป่านี่แหละ ถามว่าเจอผีปอบผีโพงผีพรายผีกระสือใช่ไหมบอกไม่ได้เจอแต่มีโอกาสได้รู้เรื่องนี้ ในวันนั้นเป็นเวลาสี่ สาม สี่โมงห้าโมงเย็น คัมภีร์ชีวิตได้ไปปรากฏอยู่ที่ป่าดงตะกวด ช่วงสี่โมงห้าโมงเย็นในป่ามันไม่เหมือนกับในหมู่บ้านเรามันจะ เป็น เกือบมืดอะนะมันโพเพลมันเป็นมืดๆนะ แล้วก็แน่นอนที่สุดเสียงของป่าเนี่ยมันไม่เหมือนไม่เหมือนเสียงในบ้าน เสียงแมลงต่างๆเสียงที่แสดงถึงว่าค่ำแล้วนะค่ำแล้วนะที่เป็นสัตว์ระบบนิเวศละกันเสียงแมลงต่างๆก็ดังเสียงนกเสียงกาเสียงอะไรต่างๆก็ดังเหมือนกับจะบินกลับรังนะแล้วก็แมลงที่จะต้องเป็น แสดงว่านี่กำลังจะเข้าเวลาค่ำคืนแล้วก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะจักจั่น นะจักจั่นหลีดลิงอะไรพวกนี้ก็จะดังขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะตัวหลีดลิงตัวจักจั่นนี้มันจะเป็นยี่ห้อของป่าเลย คือมันอยู่ในภวังค์เลย อยู่ในภวังค์ว่านี่คือเราอยู่ในป่าแล้วนะนะ ในเวลานั้นกำลังผูกกฎอยู่การผูกกฎเนี่ย ในในป่าเนี่ยหลักๆที่เราจะต้องเราต้องรู้เลยหนึ่งเป็นทางเดินของมนุษย์หรือไม่ ทำไมถึงต้องต้องรู้ตรงนี้เพราะถ้าเป็นทางเดินของมนุษย์เนี่ย คือในป่าเนี่ยมันจะมีคนไปเก็บเห็ดไปหาของป่า แล้วก็เดินบ่อยๆก็จะเป็นทางถ้าเราไปกางกฎในทางทางเส้นนั้นมันจะเป็นบาปเป็นกรรมเราเพราะว่าไปเดินบริกรรมไงแล้วต่อมาชาวบ้านเขาก็มาหาเห็ดเขาก็ต้องมาเหยียบรอยนั้นเขาก็จะเป็นบาปเป็นกรรมเราแทนที่จะได้บุญนะเป็นบาปด้วยหนึ่งอย่าไปกางกฎในที่ที่เป็นทางทางมนุษย์ ทางเที่ยวมนุษย์ สอง เป็นทางผีหรือไม่ เอ้าทางคนกับทางผีนี่มัน ต่างกันยังไงถ้าทางผีเนี่ยมันก็จะเป็นทางลู่ลม นี่หลายคนบอกว่าเวลาไปกางกฎปั๊บต้องเอาที่ลมมันโปร่งลมมันออกคือเข้าใจไหมว่าผีเนี่ยมันเป็นพลังงานฉะนั้นมันจะเป็นลู่ลมเป็นทางเดียวกัน ลักษณะของการเดินทางของพลังงานวิญญาณมันจะมาในลักษณะของลม ลมหมุนด้วยฉะนั้นเราก็ต้องไปดูว่าทิศทาง ทางที่เป็นทางลู่ลมที่วิ่งจากเหนือลงใต้ วิ่งจากออกไปตกถ้าตรงลู่ลมที่วิ่งออกไปตกอย่างเงี้ยเหนือลงใต้ตรงๆเลยนะไม่มีอะไรขวางเนี่ยเขาเรียกว่าทางผีนะแต่ถ้าเกิด วิ่งทางทางอื่นแล้วมันมีซุกแซกหน่อยอะไรเงี้ยแล้วแต่เราตั้งเราต้องตั้ง ให้เหลื่อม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 อย่าไปตั้งตรงทางขวางเลยเพราะมันจะมีผลตอนเรา ปักกลดลงเนี่ยเรานั่งกรรมฐานปั๊บเราจะถูกดันออกทันทีเขาจะไล่เราเขาจะกวนเราใช่นี่คือเป็นที่มาส่วนหนึ่งของคนที่นั่งกรรมฐานแล้วจิตแตกผีหลอก อย่าลืมนะผีพวกนี้นะผีโบราณพวกนี้ผีในป่าเนี่ยเวลามาเขามาห้อยหัวนะเขาไม่ได้เดินมาเหมือนเรานะ ผีจริงๆเนี่ยเขาเดินกลับหัวกับเรานะเขาไม่ได้เดินตรงๆเหมือนมนุษย์คุยกันนะ มาห้อยหัวผมห้อยเลยนะระยาสยายมาเลยนะฉะนั้นทางผีนี่ก็ต้องสำคัญ แล้วการกดเราจะต้องเราต้องดูสองทางนี้สามที่อยู่ของสัตว์ร้ายหรือที่ไปที่มาของสัตว์ร้ายเช่นงูตะขาบหรืออะไรอื่นๆ ตัวนี้สามารถรู้ได้ด้วยการเอามือลงที่แม่ธรณีแล้วก็สวด เมตตัญจะก็สามารถรู้ได้ โอ้สามอย่างนี้ก็หาที่ปักยากแล้วนะอาจารย์บอกไม่ มันมี มันเหมือนเข้าเผาผีเวลาเราจะไปโยนไปเผาศพในป่าช้าเราจะโยนไข่ใช่พระเวลาไปกลางกฎเขาก็ต้องมี วิธีการเลือกที่เหมาะที่ตั้งก็คือเมื่อเราไปถึงเราปงเรารับปงที่โครงภูมิก่อนภูมิจะชี้ตำแหน่งให้เราไปกลาง นะอันนั้นเราไม่ต้องห่วงไปทางอะไรถ้าเขาบอกตรงนี้ได้เราก็ได้ฉะนั้นคัมภีร์ชีวิตมีประสบการณ์ในการปักกลดในป่า ไม่ได้เลือกว่าชอบหรือไม่ชอบถ้าเขาชี้ว่าใช่ก็เอาตรงนั้น ซึ่งในการปรงทั้งนั้นก็ไปมีโอกาสได้ปรง ได้รับคำแนะนำจากพระในสมัยโบราณนู้นสมัย สมัยจำปาสีหลวงตา ก็ได้บอกเออตรงนี้นะท่านนะเออเราก็เลยกลางนี่เป็นเรื่องเล่า ต้องใช้วิจารณญาณนะแต่จริงๆเป็นอย่างนั้นคัมภีร์ชีวิตก็เมื่ออธิษฐานจิตแจ้งภูมิแล้วก็ หลวงตาองค์นั้นก็บอกอ่ะตรงนี้แหละท่าน ตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ ผมเองก็เคยไปอยู่ที่นี่อยู่แต่ว่ามันอันตรายเยอะหน่อยนะ เมื่อก่อนนี้ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็มีบ้างแต่ก็ไม่น่าจะเยอะเดี๋ยวค่อยว่ากันท่านปักกลดตรงนี้ก่อนงั้นผมไปส่งน้ำก่อนนะว่าอย่างนั้น ท่านพูดเสร็จท่านก็เลยไปส่งน้ำเดินผ่านไปคือหลังจากหลังหลังตรงที่คัมภีร์ชีวิตกลางกฎอยู่เนี่ยมันจะเป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำที่น่าจะเป็นบ่อขุดอ่ะ ก็ได้ยินแต่แกส่งน้ำแล้วมองไปก็เห็นมีท่าน้ำอยู่แค่นั้น หลังจากเรากางกฎเรียบร้อยแล้วเราก็ ปฏิบัติกิจของเรา ในการปฏิบัติของคัมภีร์ชีวิตทำไมถึงได้ใช้คำว่าพลังจิตที่ได้มาจากพระอภิธรรมก็คือการไล่ธาตุสี่ขันธ์ห้าด้วย สมาธิพื้นฐานโดยพระกรรมฐานเวลาเราลงเราเรียนเราปฏิบัติธรรมในกลางป่าธุดงค์เนี่ยเราจะใช้ตัวสมาธิสามตัวเลยนะทั้งคณิกะอุปจาระและอัปปนา คือสมาธิเนี่ยไม่ใช่อันไหนดีกว่าอันไหนไม่ใช่อย่างนั้นนะระดับสมาธิพวกนี้มันจะถูกลำดับไปใน ในวาระจิตเราวาระอารมณ์มันจะวิ่งไปพร้อมๆกันฉะนั้นคณิกะสมาธิอยู่ในระดับนี้สักครู่มันจะเคลื่อนไปหาอุปจารสมาธิสักครู่จะเคลื่อนไปหาอัปปนาสมาธิแล้วก็ถอยกลับมาอุปจารสมาธิแล้วกลับมาคณิกะสมาธิก็ขึ้นลงขึ้นลงนับขึ้นลงเป็นอนุโลมปฏิโลมโดยการพิจารณาเราก็จะพิจารณาตัวขันธ์ห้าตัวสัจธรรม อะไรพวกนี้ และหลังจาก ลำดับการไล่ตัวอัฏฐาธรรมทั้งหลายอัฏฐาธรรมคือ ตัวเนื้อหาของพระอภิธรรม พอเราไล่เรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้ามาสู่วิปัสสนาในส่วนของอารมณ์วิปัสสนาภูมิ ก็ไล่อารมณ์และก็ นี่คือหลักในการปฏิบัติ ธุดงควัตรในป่า แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาเล่าให้พวกท่านฟังเพื่อจะไปฝึกนะ แต่ ด้วยเหตุนี้เราเลยเข้าใจเข้าถึงเรื่องของภพภูมิแล้วก็ได้มีโอกาสไป เยี่ยมวัดหลวงตาที่ ที่อยู่ในสมัยจำปาสี เราก็นั่งคุยกันพูดคุยกับท่านท่านก็เล่าเรื่องว่าที่มาที่ไปของท่านเนี่ยเดิมทีก็เป็น ท <coughs> หารเมืองสาเกต สาเกตนคร แล้วก็หลังจากพญาสุริยะนั้นสิ้นพระชนก็คือสวรรคตก็ตัดสินใจบวชซึ่งก็ บวชพร้อมๆกับลูกชายของ พญาสุริยะซึ่งลูกชายของพญาสุริยะก็ส่วนหนึ่งก็เดินทางท่านปฏิบัติไปส่วนหนึ่งแล้วก็เดินทางไปทางเมืองศรีโคตบองส่วนตัวท่านก็เดินลงมาทางใต้ ก็เลยได้มาอยู่ที่ดงตะกวดนี่แหละก็มา ดำเนินชีวิตอยู่เป็นพระจนมีวัดมีวาเขาดงตะกวดเมื่อก่อนเป็นหมู่บ้านมันเป็นหมู่บ้าน ที่ เขาเรียกว่าหมู่บ้านจอมขมังเวท มันถึงกลายเป็นดงตะกวดมันถึงไม่มีใครสามารถมนุษย์ถึงอยู่ไม่ได้ไง เป็นหมู่บ้านจอมขมังเวทคืออะไรอะไรก็อยู่ที่นี้ถ้าถามว่าแล้วผีพวกนี้ทำไมมันเยอะจังที่นี่ ก็ต้องไล่ไปตั้งแต่สมัย เจ้าพระเจ้าฟ้างึมนู่นจากหลวงพระบางที่มาตีเมืองสาเกตเนี่ย เข้ามากับผี พญาฟ้างึมเนี่ยมากับผีมาป่ามาลบเมืองชนะเก่งก็เขาเอาผีมาลบเขาไม่ได้เอาคนมาลบเขาก็ชนะหมดสิเขารู้หมดเราไปตั้งทัพตรงไหนรู้หมดเราไปแอบอยู่ตรงไหนเขาก็รู้หมดมันก็เลยแพ้พญาฟ้างึมนั่นนะที่มาตีเมืองสาเกต เวลาตีเสร็จไม่พอซื้อดันเอาผีมาไว้ทุกมุมเมืองเนี่ยแหละก็เป็นที่มาของผีปอบผีโพงผีพายผีกระสือเป็นผีที่ไม่ใช่ผีวิญญาณทั่วๆไปนั่นแหละท่านเอ้ยเล่าสัพเพเหระ นี่คือ คือเล่ามาไม่ใช่เล่าให้พวกท่านทึ่งแล้วโอ้เป็นผู้วิเศษไม่ใช่อย่างนั้นเล่าเพื่อให้พวกท่านเห็นว่าพระอภิธรรมไม่ใช่บทสวดไม่ใช่บทสวดที่เอามาสวดแล้วจะได้สวรรค์ขึ้นสวรรค์ พระอภิธรรมเป็นสัจธรรมเป็นพระสัทธรรมคำสอนเป็นความรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหมือนพระพุทธเจ้านั่นแหละ ถ้าใครนำมาใช้กับการปฏิบัติได้จะเห็น พุทธานุภาพเป็นพุทธคุณอันสูงส่งโดยเฉพาะในส่วนของพระอภิธรรมไม่ว่าจะเป็นบทใดๆก็ตาม และที่สำคัญที่สุดถ้าท่านพบใช้พระอภิธรรมเป็นบทบริกรรมเป็นบท พิจารณาธรรมไม่ว่าจะเป็นส่วนกรรมฐานก็ดีส่วนวิปัสสนาก็ดีให้รู้ว่าผีชนิดไหนก็กราบนั่นคือเหตุผลที่คัมภีร์ชีวิตปลอดภัย ด้วยพุทธานุภาพพุทธคุณของพระอภิธรรม เป็นพลังจิตที่ได้มาจาก คือความเข้มแข็งในจิตมันจะเกิดขึ้นโดยยากที่จะอธิบายว่าเป็นแบบไหน ถึงจะบอกว่าเป็นวิทยาศาสตร์มันก็เป็นปัจจัตตังพูดไปก็สองไพเบี้ยหาประโยชน์ไม่ได้แล้วก็การเข้าไปถึงภพภูมิการพูดคุยกับ ผู้ที่อยู่ในอดีตชาติเขาเรียกว่าอยู่ในภพอีกภพหนึ่งภูมิหนึ่งก็เราคุยกับเขาได้ด้วยการใช้การภาวนาด้านของวิปัสสนาและกรรมฐานฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาเล่าเถียงกันว่าเธอใช่หรือไม่ใช่เธอโม้หรือไม่โม้แต่มันคือการแบ่งปันฉะนั้นวันนี้คัมภีร์ชีวิตก็จะแบ่งปันประสบการณ์ของอนุภาพพุทธคุณของพระอภิธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังแล้วจะได้ประโยชน์จากการเล่าเรื่องในครั้งนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงเกิดขึ้นกับท่านผู้ฟังทุกทุกท่านทุกทุกคนด้วยเถิด สาธุ